ตอบคำถามของคุณแม่กิฟต์นะครับ ที่บอกว่าลูกชาย สิบสี่ สิบห้า แล้วเริ่มติดเพื่อน ติดเที่ยวออกนอกบ้านตอนกลางคืนนะครับ คำถามดีมากเลยถามว่าทำยังไงให้ลูกเปลี่ยนพฤติกรรมได้บ้าง การที่เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งจะเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างนะครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างมากๆเลย แต่อันนี้เราจะยกมาสองข้อ ข้อแรกก็คือเราจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเราเห็นความสำคัญกับมันว่าต้องเปลี่ยนนี่คือข้อหนึ่ง ข้อที่สอง เรามีระดับความสัมพันธ์ กับคนในบ้านที่มากพอ ซึ่งแน่นอนไอ้ข้อสองเนี่ยคือข้อที่ผมพยายามเชื้อเชิญพ่อแม่ทุกคนนะครับ ทั้งใหม่และเก่าหรือ รู้จักหรือไม่รู้จักผมเนี่ย ให้พยายามเก็บแต้มรักษาคะแนนความสัมพันธ์ให้เยอะขึ้น ในอดีตคุณอาจจะมีคะแนนความสัมพันธ์กับลูกวัยรุ่นกับลูกในวัยเด็กเยอะอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่เพียงพอ เวลาที่ลูกเข้าวัยรุ่นเราจำเป็นอย่างมากเลยครับ ที่จะต้อง เพิ่มเติมคะแนนความสัมพันธ์ให้มากขึ้นเข้าไปอีก ทำบ้านให้มันอบอุ่นครับ ผมมักจะบอกเสมอว่าเวลาที่ลูกออกไปเที่ยวข้างนอกตอนกลางคืน ลูกไม่อยากกลับบ้าน ลูกไม่อยากอยู่บ้าน ลูกอยากออกไปข้างนอก จงทำรังของเราให้อบอุ่นปลอดภัย จงทำบ้านของเราให้อบอุ่นปลอดภัย ทุกครั้งที่ลูกกลับมา ลูกจะต้องสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ความรู้สึกแบบเดิม เช่น พอออกไปปุ๊บพ่อแม่ก็เอาแต่ตามหา เมื่อไหร่จะกลับบ้าน กลับบ้านมาก็ อาจจะถามหรือคุยในเรื่องที่มันไม่ได้มีความสุขนะครับ ตัวเราเป็นแม่ที่มีออร่าของความทุกข์นะฮะ เป็นคนที่ชอบบ่นขี้บ่นหรืออาจจะชอบสอน หรือมันมีออร่าอย่างอื่นอีกมากมาย มีพฤติกรรมอื่นๆอีกมากมายที่เราทำให้บ้านมันไม่อบอุ่น บ้านมันเฉยๆ บ้านมันนิ่งๆ อุณหภูมิปกตินะครับ ยิ่งตอนนี้หน้าร้อนทุกคนก็น่าจะรู้ว่าการที่ทุกอย่างมันร้อนนะ มันไม่อยากอยู่ นะฮะ ดังนั้นใครที่มีลูกที่แบบ เริ่มเที่ยวเริ่มออกข้างนอกเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือว่า ต้องทำบ้านให้อบอุ่นปลอดภัย และอันนี้ข้อที่สามสำคัญมากๆเลย ปัจจัยข้อที่สามคือตัวองค์ความรู้ของคุณเองที่เลี้ยงลูกวัยรุ่น คุณต้องหาความรู้ คุณต้องศึกษา คุณต้องไม่ใช่การมานั่งแก้ปัญหาทีละปัญหาแบบนี้ แต่คุณจะต้องศึกษา คุณต้องเรียน หาโอกาสหาครูบาอาจารย์ หาโค้ช หาใครก็ตามที่สามารถทำให้คุณเรียนรู้ทั้งหมดของจิตวิทยาวัยรุ่นได้ เพราะอะไร เพราะถ้าคุณเรียนคุณจะรู้ว่า อ๋อ พฤติกรรมการติดเพื่อนเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่น การที่เราพยายามดึงลูกออกจากเพื่อน ต่อให้เพื่อนลูกไม่ดี แค่ไหนก็ตามแล้วเราดึงเขาออกมา ไม่ถูก คุณดึงออกจากปัญหาหนึ่งเพื่อไปเจอปัญหาหนึ่งที่ใหญ่กว่า เห็นไหม ดังนั้นถ้าคนที่ไม่เรียนอ่ะ เขาจะพยายามดึงลูกออกจากเพื่อน เขาจะคิดว่ามันคือการแก้ปัญหาหนึ่ง แต่มันจริงแล้วมันคือการหนีปัญหาหนึ่ง แก้ปัญหาหนึ่ง เพื่อไปเจอปัญหาที่ใหญ่กว่า ดังนั้นเราต้องไม่หยุดอยู่แค่การแก้ปัญหานี้ เราจะต้องเรียนรู้ทั้งหมดของมัน การรู้ทั้งหมดของมันก็ต้องใช้ทักษะการเรียนรู้ของเรา ใช้แหล่งข้อมูลที่เรามีนะครับ ก็เป็นคำ ตอบแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่กิฟอย่าเดินทางผิดครับ เราทำบ้านให้อบอุ่น ในขณะเดียวกันระหว่างที่ทำบ้านให้อบอุ่นเนี่ย เราก็ไปทำตัวเองให้มีความรู้ในมุมของวัยรุ่นมากขึ้น คนที่รู้จิตวิทยาวัยรุ่นจะรู้ว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำ จะรู้ do and don't นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ